โอ้ใครหมดโอ้ใครหมดเอา อันนี้คือการอาบน้ำมนต์ของสำนักนะครับผม นะ ใครจะมาก็มาได้เรียกว่าการอาบน้ำมนต์ที่สำนักครับอ้วกเลยนะครับอันนี้ คือสิ่งไม่ดีครับเรียกสิ่งไม่ดีนะครับที่อยู่ในตัวเขานะครับอันนี้ นะอันนี้คือสิ่งที่ไม่ดีนะครับมาอาบน้ำมนต์ได้ครับ ออกหมดเลยครับดูนะครับดู อันนี้นะครับคืออ้วกเป็นกระป๋องนะครับนะสิ่งที่เขาโดนของอันนี้คืออาการโดนของมานะครับอันนี้โดยตะดุลนะครับ อันนี้ก็อ้วกเหมือนกันครับอันนี้ นะ ดูนะครับดูนะ ดูนะครับ ดูครับดูอันนี้ครับ ดูอ้วกดูอ้วกเรียกอ้วกกันเลยนะครับอ้วก อ้วกเลยนะครับ เรียกอ้วกเลยนะครับอันนี้ นี่ครับ โอ้โหดูครับ นะตะดุลครับมาอาบน้ำมนต์ได้ทุกวันนะครับที่นี่นะครับอาบได้ทุกวันเลยนะครับไอ้ปราบเอาให้หมดเอาให้หลุดเลย นะ เอาให้หลุดเลย ดูนะครับ
ตันนังตาโตมดหมอผี
เอาน้ำให้กินเอาน้ำให้กินด้วย
เสื่อมฤทธิ์ลงเสื่อมฤทธิ์ลง
โอ้อ้วกเลยครับอันนี้ ครับ ดูนะครับโดนมาครับโดนมาแล้วโดนกระทำมานะครับ ก็เลยมาถอนมาแก้นะครับ ดูนะ เอาสะดุนจัดเลย โอ้โหดูพุ่งเลยนะครับอันนี้ครับอันนี้ไม่มีเตรียมครับ
ลงให้มันเสื่อมฤทธิ์ลงให้มันเสื่อมฤทธิ์ลง
นะ อันนี้ก็อาจารย์ปราบนะครับลูกศิษย์ผม
ในส่วนในการมีเลือดในเนื้อในหนังในกระดูก
ดูนะครับ
ให้มันเสื่อมฤทธิ์ลงให้มันเสื่อม
คือว่างๆก็มาอาบน้ำมนต์ได้นะครับใครที่ว่าบางทีผมไม่อยู่อะไรต่างๆก็ลูกศิษย์ผมอยู่ตลอดนะครับ อันนี้ ให้เขากินด้วยดิกินน้ำด้วยไอ้ปราบไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าไอ้นี่อย่างเดียวราดอย่างเดียวไอ้หน้าสัตว์เดี๋ยวตบหน้าหงายเลยไอ้เหี้ยสอนไม่จำไอ้ควาย ไอ้เหี้ยอาบก็อาบอย่างเดียวเลยมึงนี่ แดกด้วยไอ้เหี้ยอาบแต่ข้างนอกข้างในอีกอะล้างด้วย ให้เขากินไปออกเนี่ยเขาออกเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ให้แดกเลยสัตว์น้ำเนี่ย กินเข้าไป กินเข้าไปหนู กินเข้าไป กินเข้าไป เจ๊ล้างในออกไป อ้าวก็อาบแต่มึงทีนี้แหมไอสัตว์อาบไม่ถูกเลยกูมานั่งในกดดันในชิบหาย นะ
เวสะพุสะเวสะพุสะเวสะ
ดูนะแบบนี้ ก็มาอาบได้ทุกวันเนี่ยนะครับผมนะอาบน้ำมนต์คืออาบเสร็จก็จะอ้วกเงี้ยนะครับ นะคือหลังจากที่เข้ามาหาผมแล้วนะครับแล้วก็ มาอาบน้ำมันต่ออาบน้ำมนต์ต่อนะครับอันนี้ ก็
น้ำมันพรายต่างๆยาสั่นยาสั่นมีต่างๆกระดูกข้อสัตว์ที่ใต้ของสัตว์ให้มันเสื่อมลง
ดูครับ
คาถามันเสื่อมฤทธิ์ลง
เดี๋ยวเรามาอาบน้ำมนต์กันอยู่ครับตอนนี้พอดีผมก็ได้ไลฟ์ครับวันนี้คนเยอะอยู่แล้วครับ โอเค